อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Snowtopia นะครับ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับการจัดการสกีรีสอร์ทนั่นเองนะครับ ตามภาพนี้เลยนะ เป็นสกีหิมะนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าวันนี้อากาศมันร้อนนะครับ แดดมันช่างจ้าเหลือเกินวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะครับ กับเกม Snowtopia นะ มา new game กันเลยแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับยังอยู่ในช่วง demo เหมือนเดิมนะ เรียกว่าช่วงป้ายยาแล้วกันช่วงนี้ เออ เกมน่าเล่นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มินเกมเมอร์กับช่วงป้ายยาของเขานี่ ก็อันนี้เขาให้เลือก map นะครับ ผมว่าเอาเป็น Frozen Peak แล้วกันนะ ดู map มันใหญ่ดีนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่มาแล้วนะครับ ขอ stop เวลานิดนึงนะ ขอดูโดยรวมก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ภาพโอเคนะ เออ นี่คือเกมสมัยใหม่ ภาพจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ ดูน่ารักดีนะครับ เขาเรียกว่าไอ้ polygon ใช่ไหม คือแบบมันดูเป็นการ์ตูนแล้วมันก็ดูแบบดูสวยอะ่ะ เออ ลงตัวดีนะครับ ภาพประมาณเนี้ย สวยเลย เฮ้ย map ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือตัวสกีรีสอร์ทนะครับ เหมือนเป็นตัวฐานนะตัวแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องขยายไปเรื่อยๆนะ ดูด้านบนดิ โอ้ยตรงนี้โคตรสูงเลย โอ้ยยังสูงอะ่ะ ตรงนี้ เอ้า มีอีกอันนึงนี่ เฮ้ย หรือว่ามันเป็น map เดียวกันหรือเปล่า เออเนี่ย ภาพเหมือนกันเดะเลย ที่ให้เลือกสอง map นะครับ ก็คือเป็น map เดียวกันนะแต่ว่าคนละจุดเกิด เออ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่เราเลือกดีกว่า นี่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแบบคู่มือสอนเล่นพื้นฐานนะครับ ก็มีเท่านี้นะ เดี๋ยวดู interface นิดนึงนะครับ อันนี้เป็น achievement เหมือนว่าจะเป็นความสำเร็จนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะ เนี่ย ก็มีให้เลือกตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือลูกค้าต่างๆนะ เขาบอกว่ามีทั้งหมดประมาณ สิบสอง ประเภทนะครับสำหรับลูกค้านะ อย่างคนนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น Mountain Lover นะครับ ก็น่าจะชอบเกี่ยวกับพวกภูเขาอะนะ คนที่ใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับ น่าจะชอบความสูง Sport Club Kid เหมือนเป็นเด็กไหมคนนี้ เออ เป็นเด็กนะครับ คนแรกที่ใส่ชุดสีเขียวนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้เล่นทั่วไปอะนะ แล้วก็มีแบบปลดล็อกเลเวลด้วยเว้ยเฮ้ย เออ ลงมาเพียบเลยเนี่ย โอเค ถัดมาเป็นหน้ายิ้มนะครับ เกี่ยวกับความสุข ก็สามารถมาดูได้นะว่ามีลูกค้าอะไรเท่าไหร่นะครับ ความสุขโดยรวมเป็นไง ความพึงพอใจเป็นไงนะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าทั้งหมดนะที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือ volunteer นะครับ ก็คือคนงานของเรานั่นเองนะ เขาบอกว่าลูกค้าทุกๆสิบห้าคนนะครับ เราก็จะได้อาสาสมัครเพิ่มขึ้นนะ ก็คือคนงานเออได้คนงานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ปลดล็อก achievement ด้วยนะ คือถ้าเราสร้างรีสอร์ทให้มันแบบยิ่งใหญ่อลังการไปเรื่อยๆนะ ไอ้ลูกค้าก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมานี่คืออะไรอะ slope เอาเหมือนเป็นแบบลายที่เล่นมาลายสกีที่เล่นนะครับ อันนี้ก็คือลิฟต์เอาไว้ขนคนนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ อ๋อ สามารถมาดู layer ได้ด้วยนะครับ ว่าแบ่งเป็นประเภทอะไรนะ อย่างเช่นอันแรกนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ ทางนะ ระดับความยากของทางนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นลายเส้นรอนะครับ ว่าคิวเยอะหรือเปล่า อันนี้เป็นเกี่ยวกับระดับความสูงนะครับ ความชัน เนี่ย เส้นสีม่วงๆนะ อันสุดท้ายยังไม่ขึ้นแฮะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับจุดไอ้นี่หรือเปล่า จุดสำคัญอะไรประมาณนั้นน่ะ ตรงนี้ก็คือการเร่งเวลานะครับ ก็ stop ไปก่อนแล้วกันนะ เมื่อกี้ลืม stop อันนี้คือสิ่งก่อสร้างนะครับ เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ต้องใช้เงินนะ เออ สร้างได้เลยหรือเปล่า อันนี้ก็วันเวลานั่นเองนะครับ อ่ะ เขาบอกว่าให้สร้างเป็น ski lift นะครับ ให้เป็นตัวนี้ ก็มีให้เลือกอยู่สามรูปแบบนะ อันแรกเป็น Surface Lift นะครับ ก็เหมาะสำหรับพื้นฐานนั่นเองนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แบบทางไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ทางไม่ค่อยชันด้วย แล้วก็ลิฟต์พวกนี้นะครับ เขาก็จะมีแบบเป็น limit ของมันเนี่ยก็คือการจำกัดนั่นเองนะครับ อย่างเช่น เอ่อ สร้างได้ยาวเท่านี้ สูงเท่านี้ ความชันเท่านี้นะครับ อะไรประมาณนี้ ก็เนี่ย อย่างเช่น Surface Lift นะ ยาวได้ สามร้อย เมตรนะครับ ความสูง สิบ เมตร ไอ้ step นี้น่าเป็นความชันนะ ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุลูกค้าได้ เจ็ดสิบห้า คนนะ Workforce หนึ่ง คนนะครับ ก็คือคนงานนั่นเองนะ อ่ะ ผมว่าก็สร้างตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำเป็นเหมือนเป็นแบบ เอ่อ ลานสำหรับมือใหม่อ่ะ เออ อะไรประมาณนั้น ก็ตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูไม่ค่อยชันเท่าไหร่ อ่ะ สร้างเลย ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวสร้างทางไหลลงมานะครับ พอสร้าง ski lift เสร็จนะครับ เขาบอกว่าให้ดีไซน์เป็น ski run นะ ก็คือเหมือนเป็นทางนั่นเองนะ ในการสกีนะครับ ก็คืออันเนี้ย ผมว่าก็สร้างเป็นขนาดใหญ่แล้วกันนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ จะได้เล่นง่ายๆนิดนึงนะครับ ทางแบบไม่ต้อง advance นะ ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ สีเขียวสีน้ำเงินก็โอเคนะครับ อ่า สร้างประมาณ เอ้ย มีสีแดงด้วยว่ะ สีแดงอาจจะชันไปนะครับ ตรงนี้ โห นี่โค้งหักศอกเลยเนี่ย อ่ะ เพิ่มความท้าทายนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะง่ายเกินไปคนไม่ชอบ นี่โค้งมาครับ อันนี้ก็ยาวๆไปเลย โค้งก่อนลงสุดท้าย โอเค นี่ครับ คือลานสกีนะ เรียบร้อย ถัดไปก็ให้ใส่คนงานเข้าไปนะครับ คนหนึ่ง อ่า ตรงนี้ แล้วก็รอลูกค้ามาเล่นนะครับ แค่นี้เองนะ โอเค เร่งเวลา เฮ้ย มาแล้วเว้ย นี่ สกีมาอย่างนี้เลยนะ ขอดูนิดนึงครับ คนนี้เป็นเด็กนะคนนี้ แล้วก็แต่ละคนนะครับ เขาก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างกันนะ ในอย่างอันเนี้ย เขาบอกว่าไม่ค่อยชอบความชันสักเท่าไหร่นะครับ Fearful Level สอง เลยนะ ไม่ชอบ slope นะครับ เอ่อ Specialist เหมือนว่าจะเป็นคนพิเศษเลยนะครับ เขาบอกว่า enjoy less slope นะครับ ก็หมายความว่าแบบ เอ่อ ชอบที่จะไม่ค่อยเล่น slope เยอะอะ ชอบที่จะไถลไปเรื่อยๆนะครับ อะไรประมาณนั้น ไม่ชอบ slope แหละคนเนี้ย สเกล เออ ก็เหมือนกันน่ะ คือแบบเป็นประเภทที่ไม่ชอบความชันคนเนี้ย อย่างที่ดูไปตอนแรกนะครับ ไหนดูคนอื่นนี่ สีเขียว สีเขียวก็มีแค่อันเดียวนะครับ ไม่ชอบ slope สีน้ำเงิน น้ำเงินก็บอกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เหมือนกันนะ แต่ว่าชอบเป็น slope เล็กๆนะครับ slope ใหญ่ๆไม่ชอบ โอเคมาแล้วครับ นี่ เออ แล้วก็มีวันเวลาบอกด้วยนะครับ ว่าเขาจะอยู่ที่สกีรีสอร์ทของเราอีกกี่วันนะครับ ก็ประมาณหนึ่งวันนะ หนึ่งวันกับอีกหกชั่วโมงนะครับ อารมณ์ตอนนี้ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เฮ้ย เริ่มยิ้มแล้วเว้ย หน้าเขียวแล้ว โอเค ข้างหลังก็เริ่มมานะครับ นี่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสาม ไอ้คนก็มาเรื่อยๆนะ ดูดิ เห็นไหม คนมาเรื่อยๆเลยนะครับ ดูดิว่าจบ เอ่อ ลายแล้วจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณ ห้าสิบแปด นะ อ๋อ แล้วก็ไปเล่นใหม่เว้ย โอเค เดี๋ยวผมต้องดูความยากดิ เอ่อ ความยาก อ๋อ นี่ก็คือแบบเป็นข้อมูลของไอ้เส้นทางตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันแรกก็คือความน่าสนใจนะ ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ความยาวทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยสิบ เมตร อันนี้ความชันนะครับ ศูนย์จุดแปด เอ่อ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับความยากง่ายโดยรวมนะครับ ก็อยู่ระดับกลางนะอันนี้ Snow Quality เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือระดับความยากที่มองเห็นนะครับ ก็อย่างเช่น เอ่อ เรามองก็รู้แล้วนะว่ามันยากขนาดไหนนะครับ ก็อยู่แค่ เอ่อ มีเดียมนะ ก็ไม่ค่อยยากนะครับ เป็นของพื้นฐานไปหน้านี้ อันนี้ก็คือการซ่อมบำรุงนะ ก็ perfect เลยนะครับ Priority Level ก็คือการทำงานนะครับ ว่าเราจะให้เขาทำงานเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็ normal ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค มีเท่านี้นะครับ อันนี้คิวรอ อ๋อ ยังมีสามคนนะที่รออยู่ นี่ความสูงดูไปแล้ว อันนี้ความน่าสนใจอ่ะ เออ ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเท่าไหร่เลย ถ้างั้นผมว่าเดี๋ยวลองสร้างให้มันแบบชันๆไหม สร้างให้มันชันขึ้นนะครับ อืม เอ้ยแต่ว่าไปตาม quest ก่อนดีกว่า เขาบอกว่าให้สร้างเป็น warehouse นะ warehouse ก็คืออันนี้ใช่ไหม Snow Groomer Groomer Warehouse อาจจะเป็นที่พักคนงานหรือเปล่า อ่ะ สร้างนี้แล้วกัน อ๋อ แล้วก็หมุนได้ด้วยนะ อ่า ถัดมาก็สร้างเป็น workshop นะครับ Mechanic Workshop โอเค เอาเหมือนเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงอ่ะเนี้ย warehouse เอาไว้เกี่ยหิมะป่ะ เอาคนงานเข้าไปครับ ลองดู โอเค อ่า quest สุดท้ายนะ เขาบอกว่าให้มีลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะ ถ้างั้นผมว่าเดี๋ยวสร้างเพิ่มเติมดีกว่านะครับ ลองขึ้นไปบนนี้ไหม เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ลองขึ้นไปต่อครับ นี่บนนี้เลย เออ อย่างสูงอ่ะ โอเค แล้วก็ทางขอเป็นทางขนาดกลางแล้วกัน เริ่มยาก หรือว่าจริงๆมันควรเป็นทางขนาดใหญ่วะ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยมาถึงก็โอ้ยมีสีดำด้วยอ่ะ โอ้ยสีดำน่าจะยากนะครับ อันนี้ขอโค้งมาแดงๆนิดนึง ค่อยๆลงไป โอ้ยสีดำ ขอแดงก่อนแล้วกันนะครับ ดำผมว่ามันน่าจะโหดไปวะ ค่อยๆลงมา โหงี้ก็เป็นสีดำแล้วอะ ดำลงมานี่เลยแล้วกันวะ เฮ้ยมีสีดำสีขาวด้วย อ๋อสีขาวคือแบบมันจะงัดขึ้นน่ะ ประมาณนี้ แต่จริงๆถ้าจะประหยัดพื้นที่นะครับ ก็สร้างเป็นเส้นตรงไปเลยนะ เออ แต่ของจริงมันก็ต้องมีเลี้ยวไปเลี้ยวมาหน่อยนะ ถ้าให้สมจริงนะครับ เลี้ยวมาฝั่งนี้แล้วกัน ประหยัดพื้นที่นิดนึง ตรงนี้เป็นทางฮิวชิวนะครับ สีเขียว ให้ได้พักผ่อนกันนิดนึงครับ โอ้ยเขียวยาวเลยแฮะอันนี้ ถ้าผมสร้างขึ้นไปได้ไหม อ๋อก็ได้นี่หว่า โอเคลงมานี่ลงมานี่ โอเค ทางที่สองครับ อย่างยาว เฮ้ย คนนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อารมณ์ดีป่ะ อะไรประมาณนั้น เออ แล้วก็มี skill level ของคนด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะ ว่าคนนี้เป็นแบบมือโปรหรือเปล่า เป็นคนชำนาญการหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ อันนี้ อ๋อ ยังไม่มีคนงานนะ เออ เข้าไปสองคนเลยแล้วกันคนงาน อ่า เปิดแล้วครับ ดูที่ใครจะมาเล่นไหม การขึ้นก็ต้องมาอันแรกก่อนนะครับ แล้วก็มาอันสองได้เลย แต่จะมีคนมาหรือเปล่า โห แต่ว่าสูงจริงอะ <laughs> ดูดิจะมีคนมาเล่นไหม แต่ทุกคนแบบว่าจุดพลุกันหมดเลยนะครับ ชอบปะดิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย นี่ไงมีคนใหม่มาแล้วนะครับ Fearless Novice ดูดิ ก็ยังไม่บอกนะครับว่ากลัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวต้องลองส่องดูดิ คนนี้ปะ เออ นี่ไง Fearless Novice อืม Don't enjoy slope too much ก็ไม่ไม่ชอบ slope เยอะเกินไปนะครับ Specialist ก็คล้ายๆเดิมนะ Runner อันนี้เริ่มชอบเป็น slope เล็กๆขึ้นมานิดนึง Scout อืม เหมือนว่าชอบแบบเวลามัน slope ลงมาป่ะ อะไรประมาณนั้น ไปดูด้านบนนี่มีใครเล่นยัง ยังไม่เห็นมีคนขึ้นมาเลยนะครับ เออ ยังไม่มีนะ เฮ้ย ไปแล้วใจเย็น ดูหน่อย ดูหน่อย โอเค ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีดำใช่ไหม แถบเนี้ย อันนี้หลังจากหักศอกไปอ่ะ สีดำครับ โหยังสูงอ่ะ มาแล้วเว้ย คนหลังจะแซงแล้วเฮ้ย แซงไปแล้ว แต่ละคนเหมือนกันไหม ก็เหมือนกันนี่หว่า โอเคไปแล้วครับ แต่ว่าคน คนสองแซงไปแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเนี่ยเขาไม่ชอบอ่ะ เมื่อกี้เปอร์เซ็นต์มันตกลงนิดนึงนะ ตอนที่มันแบบ slope เยอะเกินไปนะครับ ความชันเยอะเกินไป แต่แบบเพื่อความท้าทายไงเผื่อใครชอบ ทำไมคนนี้มัน สกีช้าจังวะ <laughs> ไปดูคนอื่นแล้วกันคนหลังมาดูดิ โอเคมาเป็นกลุ่มเลยครับด้านหลัง ก็มาเรื่อยๆอยู่นะ โดนแซงอีกแล้วครับ อารมณ์ตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบหกเองนะ คนที่ลงไปตอนแรกเท่าไหร่อ่ะ ดูที่ถึงยัง ได้ประมาณห้าสิบ หกสิบ เออประมาณหกสิบนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ความจุดสนใจทำไมเขาบอกว่าไม่ค่อยมีเลยวะไม่มีเลยอะ จุดสนใจอะอันนี้โลแล้ว อ๋ออาจจะเป็นแบบคนป่ะยิ่งคนเยอะก็สนใจเยอะหรือเปล่า ไม่ใช่ เออจุดสนใจไม่รู้คืออะไรนะครับไม่รู้ว่าดูจากค่าอะไร ความยาวนี่แปดร้อยสามสิบเก้าเมตรเลยนะครับ ความชันประมาณสิบสองนะแต่ความยากง่ายก็อยู่ปานกลางเหมือนเดิมนะครับ อืม ไอ้คนนี้ เฮ้ยนี่เด็กนี่หว่าเด็กมาเล่นเว้ย สปอร์ตขับคิดโอ้ยแล้วก็แบบชอบด้วยนะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นเยอะเลยครับ เฮ้ยนี่ไงดาวติดแล้ว โอเคโหโคตรชอบอ่ะเออเด็กโคตรชอบเลย คนนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับดูอารมณ์ดิหน้าบึ้งเลย อาจจะไม่ชอบตรงนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ชันเกิน ดูที่เปอร์เซ็นต์ลดไหมตรงเนี้ย บื้บ ก็เพิ่มอยู่นะแต่ว่าเพิ่มช้า ตอนนี้คนที่มาทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่ประมาณหกสิบห้าคนนะ นักท่องเที่ยวนะครับ เอ้ยมีคนใหม่อีกสองคนนะครับ Elder One น่าจะเป็นคนแก่ป่ะคนมีประสบการณ์อะไรประมาณนั้น อันด้านล่างนี่คืออะไรไม่รู้อะศิลปะเหรอ artist artist อ๋อคนนี้เว้ย artist ก็น่าจะมาแบบแนว art art หน่อยมั้งแนวอินดี้เออคนนี้ แนวอินดี้ครับ นี่นี่ The Elder ดูดิ ตรง character เขาก็คล้ายๆเดิมนะ อืม ชอบไหม The Elder สี่สิบห้าโอเคขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วจ้า คือคนมีประสบการณ์ก็น่าจะชอบอะไรที่มันท้าทายนะ เออ ขึ้นไวอยู่นะครับ Elder น่าจะชอบ ตัวนี้ก็เป็นการผ่อนคลายนะตรงนี้ โอ้ยนี่ขึ้นโคตรไวเลย ปึ๊บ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  แต่ว่า Elder จะขึ้นช้านะ เพราะมันง่ายเกินไปนะ เอ้ยก็เจ๋งดีอ่ะ คือแต่ละคนก็มีแบบ เอ่อ แตกต่างกันนะ เออ ต้องคอยจัดการดีๆนะครับ คนไปไหนหมดวะเนี่ย เหมือนลานแรกไม่ค่อยมีคนมาเล่นแล้วนะ เออ ลานแรกไม่มีคนมาเล่นแล้วอะ ส่วนใหญ่ไปลานสองนะครับ นี่คนมาเพียบเลย แต่ทางมันไกลอะนะ อ่า ถัดไปเดี๋ยวผมสร้างเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวขอสร้างมาฝั่งนี้บ้างแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยดูดิ เออ ลองสร้างขึ้นไปแล้วกันนะ กอนโดล่าลิฟต์ได้เท่าไหร่อ่ะ หกร้อยเมตร หกร้อยเมตรก็ยัง ยังไม่ถึงด้านบนนะมั้ง เดี๋ยวลองสร้างดู ยาวเกินไปนะ อ๋อ หกร้อยเมตรประมาณนี้เองนะครับ ก็สร้างไปก่อนก็ได้อันหนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็สร้างเพิ่มขึ้นอีกครับ ไปชั้นถัดไป ได้ประมาณตรงนี้ ขอแบ่งลายทีนิดนึง ให้ขึ้นไปตรงนี้ โอเค แล้วก็ชั้นสุดท้าย เอาเป็น กอนโดล่าลิฟต์ ขึ้นมาตรงนี้ โอเคครับ มา อันนี้จะเป็นแบบที่สูงที่สุดเลยนะครับ ขอทางขนาดใหญ่เลยแล้วกัน โห ลงไงดีวะเนี่ย <laughs> ทางอย่างชัน เออ ลงมาฝั่งนี้แล้วกัน สีดำ สีแดง เน้นสีแดงเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้ามีสีแดงนะครับ อันนี้หอขึ้นได้ไม่เอาดีกว่า เลี้ยวลงนี่เลย หูนี้สีดำเลยว่ะ ประมาณนี้ครับ ค่อยๆเลี้ยวลง สีดำจ้า แล้วแบบเป็นเขตต้นไม้ด้วยนะ <laughs> เคยดูคลิปตลกๆไหมที่มันเล่นสกีแล้วมันชอบไปชนต้นไม้อ่ะ เออ ตลกดี เฮ้ยมันผมลงผิดฝั่งเปล่าวะเนี่ย อันนี้โค้งมาได้ โอเค สีเขียวนิดนึงครับ ให้พักหายใจบ้าง เอ่อ slope เกินไม่ได้ ชันเกิน เฮ้ยนี่ไงลงซอกนี้เลย โอเค สีดำไปครับ ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ เออ กระตุกเฉย โห นี่สีเขียวยาวๆเลยอะ อ่ะ ลองตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับทางนี้ Hard Slope <laughs> อันนี้แหละโคตรยาก ความยาวทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ อ่ะ อัดคนงานเข้าไป สองคน ตรงนี้ สองคน นี่สองคน โอเค พอดีเป๊ะเลยว่ะ เดี๋ยวลองดูว่าคนจะมาเล่นหรือเปล่าอันนี้ ค่อนข้างยาก เร่งเวลาไปครับ รอคนมา เฮ้ย มาหนึ่งคนแล้วเว้ย คือนั่งกันยาวๆอ่ะ <laughs> กว่าจะไปถึงด้านบนนะ โคตรสูง อุ้ย คนมาเพียบเลย คนมาเยอะอยู่ครับ โอ้โห นี่ก็ อัพกันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย ปุ้งปิง ปุ้งปิง คิวอาจจะยาวไปนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไอ้กอนโดล่าไหม จะได้ให้คนมันเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอ stop นิดนึง ลบเลยได้ไหม แล้วก็สร้างเป็นอันนี้ เออเขาบอกว่าลิฟต์มันสั้นไป งั้นต้องเป็นอันนี้ โอเค อันนี้แล้วกัน กำลังดี อ่ะ เรียบร้อย อย่างน้อยคนน่าจะขึ้นได้เยอะขึ้นนะ อ้าว คนกลับหมดเลยวะ ไม่ ออกไปเล่นหนุนปะ เฮ้ย ไปเล่นอันใหญ่เว้ย โอเค โห คน คนมารอเพียบเลย เอ้า อ๋อ ขึ้นได้ทีละสองคน ก็ยังดีนะ เมื่อกี้มันได้แค่คนเดียวนะครับ อัดคนงานไปเพิ่มดิ เออ ไว้หน่อย โอเค งั้นแสดงว่าคนยิ่งเยอะก็ยิ่งไวอะนะ การเพิ่มความเร็วของตัวลิฟต์สกีพวกนี้นะครับ คนไปถึงหรือยังวะเนี่ย น่าจะยังไม่ถึงนะครับ <laughs> ยังไม่มีใครมาเลย เพราะว่าคนงานไม่พอนะ อ่ะ เร่งเวลาไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะการปลดล็อกมันจะแบบเพิ่มขั้นไปเรื่อยๆเว้ย อันนี้เขาบอกว่าต้องการอีกประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าคนเลยนะ ถึงจะปลดล็อกเอ่อคนงานเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ลูกค้ามีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนแล้วนะครับ อีกนิดเดียว จะหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว นี่ขนาด speed คูณสามแล้วนะ <laughs> ยังไม่เห็นคนมาเลยอะ เอ้า อ๋อเขาบอกว่าผมเล่นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาเล่นนะ แต่ขอไปต่อนิดนึงได้ไหม อยากดูวันนี้ว่ามันจะ เล่นยังไง คนจะชอบไหม มาแล้วครับ เอ้ย เป็นหมู่เลยดูดิ ดูดิ ขอดูคนนึง คนนี้แล้วกัน ดูหน่อย ดูหน่อย ไปแล้วครับ ชอบไหมอันนี้ ทางอย่างยาว อุ้ย เลเวลสามเลยเว้ย Extreme Dislike Slope อ๋อ ไม่ค่อยชอบ slope เท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าเกินเลเวลของเขาอะ เฮ้ย มีคนชอบ อุ้ย level up level up level up กันไปครับ up รัวๆ โห อย่างสวยอะ ยาวไปครับ ยาวไปครับ อ่า คนเริ่มมาแล้วเรื่อยๆ เอ้ย คนนี้ตกใจ <laughs> ไม่ค่อยชอบดิชันเกิน ผมว่านะเขาน่าจะมีระบบแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ อันนี้มีแค่แบบสร้างเป็นตัวสกีแค่นั้นเองนะ ก็มันเป็นในช่วง demo อยู่นะ ยังมีเท่านี้เองนะครับ แต่สิ่งที่ประทับใจก็คือภาพอ่ะ เออ ภาพสวยดีนะครับ นี่คืออะไรเนี่ย โทรศัพท์ มีคนนะนี่เปล่าวะ เออ แบบมีพายุอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องมีกู้ภัยเปล่า จะได้ร้อยไหมคนเนี้ย อุ้ยแปดสิบแล้วครับ อุ้ยข้างหน้าก็อัพกันใหญ่ ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง แต่ตรงนี้จะเริ่มง่ายแล้วนะ ตรงเนี้ย ทางเริ่มง่าย เฮ้ย อัพแล้ว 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 แปดสิบห้าครับ เร่งไปหน่อยหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ทางง่าย ถ้าทางง่ายเกินก็จะขึ้นช้านะ โอ้โห เมื่อกี้แบบขึ้นมาเบื่อเลยอ่ะ จะนอนหลับเมื่อกี้ โอเคได้ประมาณแปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็กลับบ้านเลย <laughs> เฮ้ยก็โอเคอ่ะหนุกดีหนุกดี เพลินดีนะครับ ต้องการซ่อมเหรอ อ๋อนี่ไง repair speed ต้องอัดคนเข้าไปอ่ะแต่ว่า คนมัน ไม่พออ่ะคนงานไม่พอนะครับ อ่ะแต่ก็ยังไงก็เกม Snowtopia ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็จบ demo ลงไปแล้วนะ โดยรวมก็น่าเล่นนะครับน่าเล่น ก็โดนป้ายยากันไปนะครับ <laughs> ดูดิภาพมันสวยอ่ะเออชอบภาพจริงๆว่ะ นะ อ่ะโอเคครับก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย